สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคน ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทางผมไม่ได้มาแนะนำโปรโมชั่นหายไปหลายวันเลยก็คือช่วงนี้ผมมาเที่ยวมาขึ้นดอยนะครับอากาศหนาวมากเพื่อนๆทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างครับช่วงนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ช่วงนี้บอลโลกกำลังจะเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะดวงของทุกท่านเป็นอย่างไรบ้างทีมที่กำลังเชียร์อยู่ตั้งแต่แรกได้เข้ารอบกันหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้นก็ขอให้สมหวังทั้งในส่วนของบอลเต็งบอลสเต็ปปังให้สนั่นกันทุกคนได้เลยครับผมอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆจากสปอนเซอร์ใจดียูฟ่า ต้อนรับเทศกาลบอลโลกแจกเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทแจกกันแบบเทกระจาดสาดความเฮงรับเครดิตฟรี happy กันทุกวันให้ลูกค้าทุกท่านได้ซัดเต็มข้อล่อกันให้สุดทุกไม้กันเลยครับเข้ามาลองเล่นกันก่อนดูได้รับรองความเพลิดเพลินและความสนุกเร้าใจขั้นตอนง่ายๆไม่ซับซ้อนไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์เพียงแค่หนึ่งกดติดตามช่องสองกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้สามแคปหลักฐานส่งให้แอดมินทางไลน์สี่รอรับโค้ดเครดิตฟรีกันได้เลยครับอ่ะสุดท้ายแล้วก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองต้อนรับเดือนธันวาคมกันทุกท่านไปเลยครับผมสวัสดีครับ